วันนี้ที่แหลมแท่นชลบุรีนะคะ ก็จะมีน้ำลงเยอะๆ ก็จะมีคนมาเก็บหอยที่พัดพามากับน้ำแล้วเวลาน้ำลงเนี่ย หอยก็ไม่ได้ลงไปด้วย คนก็จะมาเก็บนี่เลยค่ะ ก็สวยงามเนาะตรงนี้ก็จะเป็นเสาที่เขาตั้งไว้เพื่อให้หอยนางรมมาเกาะนะคะ เป็นการเลี้ยงหอยนางรมในชายทะเลอย่างหนึ่ง แล้วก็หอยนางรมก็จะเยอะจริง ๆ เลย แต่คนเหล่านี้เขาไม่ได้มาเก็บหอยนางรมค่ะ เขามาเก็บหอยที่มากับน้ำพอทะเลลงไปแล้วก็จะเหลือหอยได้กุ้งปลาอะไรเงี้ยค่ะ อยู่ตามพื้น ดูนะคะนี่เป็นเสาซีเมนต์ค่ะ ที่เขาเอาไปปักปักปักไว้ ให้หอยนางรมมาเกาะนะคะ ดูสวยงามดีนะคะ ที่แหลมแท่นชลบุรี บางแสนของเรา แล้วก็อาหารทะเลก็เยอะมากๆนะคะ เพราะว่าความอุดมสมบูรณ์ของทะเลฝั่งนี้ดีมากๆ แหลมแท่นช่วงนี้น้ำก็จะดูดำดูเลอะนิดหน่อย เพราะว่าเป็นช่วงที่แพลงก์ต้อนเขียวเข้ามาน้ำก็จะเลยดูเข้มไปหน่อยค่ะ